คลิปนี้ทำอะไรครับ คลิปนี้เราจะมาสร้างสสนามเด็กเล่นขนาดยักษ์ในอีเกียนะครับ
คุณคุณดูในนี้ดิเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นคนแรกนะเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรครับ
ดูนี่นี่คุณคุณนี่
ผมว่าผมจะทำสไลด์สไลเดอร์ยักษ์แถวๆนี้เนี่ยแหละ ก่อนอื่น spawn สไลเดอร์ออกมาก่อน นี่ spawn สไลเดอร์ แล้วผมก็ทำให้มันเป็นสไลเดอร์ยักษ์ ก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าให้มันให้มันให้มันแบบพอดีกับนี้แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว แล้วคุณชินเอามาทำอะไรเนี่ยโอ้ยร้านอาหารของนิดาพังพอดี ใหญ่ใหญ่เกินใหญ่เกินเอาใหญ่กว่านี้ <laughs> ใหญ่ไป
โครม
ทำทำไมมัน slow motion ทุกคนดูดิมัน slow motion อะ
มันแหลกมันแหลก
เพราะมันความสูงหรือเปล่าหรือว่าไง
ทำไมมัน slow motion นี่มัน slow motion อะ
เอ้ยอะไรเนี่ย